ได้เวลาอยู่ด้วยกัน มีฉันมีเธอ มีครอบครัวได้เห็นหน้ากันทุกวัน ก่อนไม่เคยเป็นอย่างนี้ ไม่เคยได้ใกล้ชิดกัน ทั้งที่มีเธอมีฉัน
ไม่ประมาทกาดอย่าตก ขอความร่วมมือประชาชนทุกคนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด มีมาตรการดังนี้ สวมหน้ากากอนามัย หน้ากากผ้าทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์ออกจากบ้านเท่าที่จำเป็น หลีกเลี่ยงที่แออัดชุมชน หรือเดินทางไปพื้นที่เสี่ยง หลีกเลี่ยงการสัมผัส เว้นระยะห่าง สอง เมตร ทำความสะอาดพื้นผิว และอุปกรณ์ที่สัมผัสบ่อยๆ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ก่อนเข้าใช้บริการสถานที่สาธารณะ และสแกนแอปไทยชนะทุกครั้งในการเข้าออกสถานที่สาธารณะ ขอความร่วมมือบุคคลที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและพื้นที่ควบคุม เมื่อเดินทางมาถึงบ้านพักให้แจ้งและรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หรือผู้นำชุมชน ในเขตพื้นที่ทันที
บทเรียนบทนี้มันสอนถึงชีวิต ไม่ต้องมีอะไร มากมาย กินง่ายอยู่ง่ายนั้นมันแสนดี แค่
ขอเชิญชวนคนไทยรับการฉีดวัคซีนด้วยความสมัครใจตามระดับความเสี่ยงเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองและสร้างภูมิคุ้มกันให้ประเทศไทย เมื่อทุกคนปลอดภัย ประเทศก็จะปลอดภัย ส่งผลเศรษฐกิจให้เดินหน้าต่อไปได้ วัคซีนเพื่อสังคมไทย สู้โควิดจากกระทรวงสาธารณสุขด้วยความปรารถนาดีจาก พี เอส โฆษณาสตู